โอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งมันต้นอีหยังนี่เอา โอ้ยดีใจคักพี่น้อง ว่านกฮ้องบอกเลข799 799ว่าอันขี้ดินมันแตกเห็นว่าหมองขี้ดินมันแตกมันพ่นขึ้นมา นี่ชมพู่หัวก็เห็นมือนี่พี่น้องเอ้ยบ่รู้ว่าต้นบักม่วง เอาเป็นว่ากินแล้วเอาในมันมาลงไหมเห็นว่ามันแตกขี้ดินมันแตก ขี้ดินมันแตกคือเป็นว่ามันแตกมันพ่นขึ้นมาบัดทีนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยสงสัยมันพ่นขึ้นมาได้2-3 วันแล้วยายชมพู่ไปเห็นพี่น้องพี่น้องดีใจคัก ต้นบักม่วงพี่น้องเอ้ยต้นบักม่วง สิ่งนี้บักม่วงกินแล้วบัดนี้อีกจักปีบ่ฮู้คือกันกันแล้วแต่มันเนาะว่าคันมันบ่ได้กินหน่วยก็กินยอดมันเอาเนาะมันว่าอุ้ยมันเลิศใส่มันแตนเลยพี่น้องกับมันลงดินจังซี่นะหมายว่าเฮาเอาในมันลงดินแล้วมันขึ้นเองสิมันบ่ตายไงสิบอกให้มันตายยากสิบอกให้โอ้ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเอาน้ำมาหดมันพี่น้องพี่น้องเอาในมันมาลงดินแหมกินแล้วมันขึ้นเสยโอ้ยดีใจแห้งพี่น้องเอ้ยอยู่เมียเบิ่นก็สิมีบัตรตกม่วงกินได้บัดทีนี้บัดนี้ไปบอกพ่อใหญ่ดีใจแห้งไหมดีใจหลายไปบอกพ่อใหญ่พ่อใหญ่มาเบิ่งอุ้ยข่อยบ่เคยเห็นต้นบักม่วงอยู่เมียเบิ่นจ้าเทียมเจ้าคือปลูกขึ้นว่าเฒ่าว่าซั่นว่าก็บ่ฮู้คือกันก็เอาแค่เอาในมันมาลงมันก็ขึ้นของมันเองโอ้ยดีใจแห้งพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นอันนึงอีกอันนี้ก็เป็นต้นอันนั้นได้นี่ ต้นบักซีดาพี่น้องต้นบักซีดาข้างในเป็นสีชมพูบ่ซื้อมาเพิ่นซื้อมาเพิ่นต้นน้อยๆเนี่ยตอนซื้อมาน่ะต้นน้อยๆนึงมันใหญ่ขึ้นมาเห็นบ่บ่ทันได้ปีได้นี่บ่ทันได้ถึงปีเว้าก็สิเว้าผิดเว้าถูกอันนี้ก็เป็นสะระแหน่บ่สะระแหน่พี่น้องอันนี้ก็เป็นบักซีดาคือกันต้นบักซีดาแบบว่าข้างในมันเป็นสีขาวมันมีสองอย่างน่ะบักในเป็นสีขาวพี่น้องบ่สิได้หดน้ำมันอยู่มาเลิศสแมนแตนเลยบักซีดาต้นบักซีดาพี่น้อง ดอกไม้งามบ่ เลิศสแมนแตนเลยนี่ออกดอกแล้วบักดอกไม้นี่เห็นบ่ แต่ว่าต้นนี้บ่ทันได้ออกดอกเห็นบ่เขียวอึมลืมเลยอู้ยเลิศสแมนแตนเลยนี่เห็นบ่ต้นบักมี่ได้นี่ตอนแรกมันมี5 ต้นมาได้ถอนไปต้นนึงไปปลูกอีกข้างบ้านพุ่นน่ะเดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งสิเอาไปโซ่อยู่ดอกนี่เบิ่งอันนี้ก่อนนี่สี่เหลืออยู่4 ต้นนี่เอาอันนี้รอบไว้ย่านพ่อใหญ่มาถอนไงอย่างนี้มันต้องถอนอย่างนี้มันต้องถอนบอกแล้วล่ะย้ำแล้วย้ำอีกต้นมะม่วงคือกันอย่าไปผูกอย่าไปถอนของข่อยเด้อเฒ่าเด้อขอนี่ล้อมไว้พ่อใหญ่บ่ถอนเฒ่าบ่ถอนว่าซั่นว่านี่เอานี่ปิดไว้มาปิดไว้เวลาหดน้ำหดน้ำแล้วของหันนี่นี่แต่ว่าต้นมะม่วงบ่ทันได้หดน้ำ หดน้ำแล้วๆวันนี้เจ้าของเห็นต้นมะม่วงไงเราสิไปหดต้นมะม่วงอยู่เฮ็ดคลิปให้พวกเจ้าเบิ่งกันต้นอันนี้ก่อนต้นบักขนุนไหมจ้าขนุนได้นี่มี4 ต้นแต่มันใหญ่ขึ้นมานี่โอ้สุดยอดเลยดิสิบอกให้ขุดไปต้นหนึ่งเหลียไปอยู่นี่4 ต้นเดี๋ยวสิไปเบิ่งอันเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกอันหนึ่งมันบัวหิมะเห็นบ่ นี่เอาลงดินอีกแล้วเห็นบ่มันเบิ่งแมงกินมันสิเหลียบ่ล่ะ อยู่ดอกไม่ว่าเหลียอยู่ดอกบ่เป็นบอกอยู่ว่าผิดมันสิบ่ตายดอก บ่เอาแนวมาฉีดใบมันอยู่บ่แมงกินพี่น้องไอ้หนอนกินแล้วก็นี่เห็นบ่เอามาลง มาลงอีก บัวหิมะได้นี่ มันออกนอไงมันออกนออยู่ในกระถางก็เลยดึงขึ้นมาถอนขึ้นมา หดน้ำกำลังแล้ว ถอนขึ้นมาเอามันเสียบมันขึ้นเลยไหมเห็นว่ามันขึ้นเลยเด้ที่บอกให้ ยามไหนสิได้กินหัวมันเนาะนี่เนาะเพิ่นว่าให้มันออกดอกก่อนคันออกดอกแล้วบัดนี้คันใบมันเหี่ยว ก็สิเริ่มได้ขุดหัวเพิ่นว่า มีอยู่3กระถางพี่น้องปลูกอีก1กระถาง2กระถาง แล้วก็อันนี้อีกคือกันนี่เห็นปะ มันขึ้นก็เอาดึงออกมามาเสียบไว้ เสียบไว้แต่ประมาณ2อาทิตย์แล้วเด้นี่2อาทิตย์แล้วพี่น้องเออมันติดดีค่ะมันบ่ตายนี่ก็ดอกไม้ดอกเห็นบ่อันนี้เป็นผักดอกเห็นบ่มันเลือดสมันแตน อันนี้ก็ตัดออกเลยเห็นบ่บ่ให้มันสูงไง ตัดออกอันใบบักกูดพี่น้องเอ้ยตัดออกบ่ให้มันสูงอันนี้ก็บักนาวพุ่นน่ะดกคักอีเลยบักนาวอ่ะพุ่นน่ะ นาว มัดให้มันจุ่มขึ้นมาเพราะคันบ่มัดมันตกลงไปข้างล่างมันตกลงไปป่ะมันแบบว่ามันตกลงไปข้างล่างพื้นมันกิ่งมันสิหักมัดขึ้นมาบัดทีนี้บ่ เลิศเลิศสมันแตนอันเบิ่งสิให้เบิ่งอันนี้ เห็นบ่ต้นอันบักแข้งนั่นน่ะบักแข้งต้นสูงคักสูงอีหลีพี่น้องสูงคักสูงแน่ สูงแบบโอ้มันสิให้เบิ่ง นี่ก็บักนาวคือกันเนี่ยบักนาว บ่น่ะบักนาว แม่ต้นบักแข้งพี่น้องเอ้ย ปลูกได้ประมาณ6 เดือน6 เดือนอยู่ดอกเนาะ6 เดือนนี่แหละมันได้ถึงปีปลูกปีที่แล้วน่ะ รวมเดือนนี้ก็6 เดือนพอดีพอนะมันขึ้นไปมันสูงอ่ะสั้นสูงเก่งเด้งพี่น้องเอ้ยสูงคักสูงแน่พุ่นน่ะ เลี้ยวเข้าไปข้างในเห็นปะ ต้นบักมี่ได้นั่นเดี๋ยวจะสิขี้ข้านเข้าไปข้างในสิสู้ให้เบิ่งมันสิเปียกไงเห็นบ่เพราะหดน้ำต้นบักมี่ที่ถอนออกมาจากอัน4ต้นนั่นน่ะตอนแรกมี5ต้นมันบ่ถอนมาต้นหนึ่งมาเสียบไว้นี่เห็นบ่บ่ตายพี่น้องเอ้ยเออเสียบได้เป็นอาทิตย์แล้วเด้นี่ บ่ตายเพราะบางใบมัน สมบูรณ์คักพี่น้องเอ้ยคนมือเย็นปลูกหยังก็ขึ้นพี่น้องเอ้ยเออปลูกหยังก็ได้กินพี่น้องพี่น้องสุขุสุคน ว่าซุ่มออกซุ่มออกซุ่มออกบ่มันน่ะเลิศพี่น้อง อันนี้ก็ต้นผักเกษตรดอกนี่เห็นบ่นี่มัดไว้ มัดไว้ย่านมันหักต้นผักเกษตรพี่น้องเดี๋ยวจะได้กินอยู่อันนี้ก็เป็นต้นอันชะอมได้นี่ต้นชะอม อันต้นใหญ่ๆนั่นพ่อใหญ่ถอนถิ่มแล้วอันนี้ซื้อมาปลูกใหม่ได้นี่ซื้อที่เป็นตอนกิ่งนะจ้าตอนกิ่งมันยังไม่ทันได้ออกนอออกดอกออกอย่างเด้ซื้อมาเป็นกิ่งที่เป็นตอนนะจ้าบัดนี้ที่ชมพู่มาปลูก ได้ประมาณเดือนนึงนี่แหละนี่ ใบมันแตกออกไหมจ้าเอ้ยมันน่ะเลือดสมันแตน อันนี้เอาอันเงาะ เอาเงาะกับอันในบักเงาะไหมจ้าเอาในบักเงาะมาเสียบไว้มือบ้านนี่ ในบักเงาะกับอันเพิ่นเอิ้นอีหยังก่อนละลำไยในบักเงาะกับลำไยมาเสียบไว้เห็นบ่ขึ้นก็ขึ้นบ่ขึ้นก็แล้วแต่มันเนาะ อันนี้ก็ต้นผักเกษตรที่กันได้นี่ผักเกษตรเอาในมันมาหว่านในมันแก่ๆน่ะเอามาหว่านแล้วเห็นบ่มันขึ้นบ่ มันขึ้นกับเงาไม้นี่เห็นบ่ นี่มาหว่าน บ่มีกี่ต้น4-5ต้นอยู่ในนี่เดี๋ยวให้มันใหญ่ก่อนมันใหญ่ บ่แยกเด้ญาติมันตายไงก็เลยบ่แยกนี่ประมาณ4-5ต้นนี่แหละอยู่ในนี่มันละเลิศอันนี้ก็เป็นนั่นอิหยังก่อนล่ะ บักส้มเขียวหวานพี่น้องบักส้มเขียวหวานมีแต่หน่วยใหญ่ๆเบิ่ง สิให้เบิ่งเออ พุ่นน่ะอยู่ไสล่ะ พุ่นน่ะ ไม่ใหญ่ได้บักส้มเขียวหวานสิบอกให้ เออ พุ่นน่ะ หวานคักพี่น้องเอ้ย มันหวาน หวานหวานเวลามันเหลียงมันเหลียงมันเขียวอยู่เห็นบ่ หวานอีหลีอีหลอเด้บักส้มเขียวหวานมันน่ะหวานหวานคักหวานเนี่ยพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะอยู่ข้างในก็มีต้นน้อยๆนึงเลยพี่น้องว่าต้นน้อยๆนึงบ่ต้นใหญ่เห็นบ่ต้นน้อยๆนึง ต้นน้อยๆนึง มันละเลิศพี่น้องเอ้ยบ่ต้นใหญ่ดอกต้นน้อยๆเตี้ยๆคือยายชมพู่นี่ล่ะ อันนี้ก็ตะไคร้เด้นี่ ตะไคร้พี่น้องต่อไปสิบ่ได้ซื้อตะไคร้กินแล้วให้มันใหญ่ก่อน ตะไคร้มันแพงเนี่ยออสเตรเลียเมียเบิ่นแพงแพงนี่ปลูกเอามาปลูกนี่ปลูกได้ประมาณจักเดือนแล้วว่ามัน7 เดือนแล้วบ่นี่ตะไคร้นี่บ่ทันได้ถึงปีหรอก7 เดือนประมาณ7 เดือนนี่ล่ะอันนี้ก็เป็นนั่น อิหยังก่อนล่ะ เป็นชะอมคือกันเด้กำลังแตกหนอเห็นบ่เห็นบ่ ชะอมกำลังแตกหนอขึ้นมา เนาะซื้อที่เป็นตอนมาเป็นตอนเป็นกิ่งมาจ้าเป็นกิ่งแล้วมันบ่ทันได้แตกหนอบัดนี้เฮาเอามาปลูกเป็นกิ่ง เริ่มแตกหนอแล้วพี่น้องเอ้ยมันน่ะเลิศสมันแตนเบิ่งเอานี่ล่ะสวน น้อย สวนน้อยยายชมพู่บ่ สวนน้อยของฉันมา สวนน้อยมันเลิศสมันแตนแล้วพี่น้องเนาะสุขุสุคนมันน่ะเลิศ สวนน้อยสวนน้อยโอ้แล้วดีใจต้นหมากม่วงวันนี้สิไปหดน้ำก็พี่น้องไปหดน้ำต้นหมากม่วงกับต้นหมากสีดาหน่อยกันเนาะ มันเดี๋ยวมันไงขึ้นมากก็สิโอเคล่ะ จริงเลย โอ้ออกมาแล้วออกมาแล้ว โอ้
โอเค
เอาจะมีอู้ระวังตาตรงนี้นะ
คุกกัน
โอ้ออกมาแล้วเย้ จัดเลย เอานะโอ้ โอ้ ตุ้ยตุ้ย โอ้ โอ้ ไปลุย